มิติใหม่ของโลกแห่งการศึกษา วิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล ทันสมัย มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยี eastern UMT วิทยาลัยอาชีวศึกษาโปลีเทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และวิทยาลัยอาชีวศึกษาโปลีเทคอำนาจเจริญ ด้วยสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย จินตนาการและความคิดที่สร้างสรรค์ เป้าหมายความสำเร็จในชีวิตและความภาคภูมิใจ กับหลักสูตรต่างๆ ตั้งแต่ระดับ ปวช ปวส และปริญญาตรีในหลากหลายสาขา ระดับ ปวช พาณิชยกรรม สาขาการบัญชี สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ช่างอุตสาหกรรม สาขาช่างยนต์ สาขาช่างโยธาก่อสร้าง สาขาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาอิเล็กทรอนิกส์ และสาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ระดับ ปวส บริหารธุรกิจ สาขาการบัญชี สาขาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว คอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขางานคอมพิวเตอร์กราฟิก สาขางานการพัฒนางานโปรแกรม สาขาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สาขาวิทยาการจัดการธุรกิจท่องเที่ยวและการโรงแรม ช่างอุตสาหกรรม สาขาช่างยนต์ สาขาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาช่างโยธาก่อสร้าง สาขาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ระดับปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ผู้บริหาร นักวิเคราะห์ข้อมูล นักวิเคราะห์และออกแบบสารสนเทศ นักเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ สาขาการตลาด นักบริหารการตลาด โลจิสติกส์ ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาด ผู้จัดการฝ่ายการค้าระหว่างประเทศ นักวิจัย และนักพัฒนาการตลาด ผู้จัดการฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ สาขาการจัดการธุรกิจชุมชน เจ้าของธุรกิจ นักวิชาการด้านชุมชน นักพัฒนาระบบเทคโนโลยีการจัดการในชุมชน นักบริหารการจัดการทรัพยากรในชุมชน สาขาการจัดการอุตสาหกรรม นักบริหารธุรกิจอุตสาหกรรม นักวิเคราะห์ทางการลงทุนทางอุตสาหกรรม พนักงานควบคุมสายการผลิต ผู้จัดการโรงงาน สาขาการจัดการ เจ้าของธุรกิจ ผู้ประกอบการค้าปลีกส่ง นักบริหารงานทั่วไป นักออกแบบประเภทธุรกิจ สาขาการจัดการนานาชาติ คณะบัญชี ผู้ตรวจสอบบัญชีภาษีอากร พนักงานบัญชี พนักงานการเงิน ผู้จัดการฝ่ายบัญชี ผู้ตรวจสอบบัญชีภายใน ผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาต ผู้วางแผนบัญชี ผู้ออกแบบระบบบัญชี นักวิเคราะห์ทางการเงิน ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีอิสระ คณะนิติศาสตร์ นิติกร ทนายความ ผู้พิพากษา ตำรวจ พนักงานอัยการ ปลัดอำเภอ นักการเมือง คณะรัฐศาสตร์ รัฐมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ ปลัดอำเภอ ปลัดอบต นักการเมือง นักการทูต นักการค้าระหว่างประเทศ นักบริหารองค์กร คณะนิเทศศาสตร์ นักข่าว ช่างภาพ ผู้กำกับภาพยนตร์ ละคร ดีเจ วีเจ นักโฆษณา พิธีกร พนักงานตัดต่อ นักบันทึกเสียง นักพากย์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ วิศวกรรมควบคุม ดูแลระบบคอมพิวเตอร์ นักเขียนโปรแกรมระบบคอมพิวเตอร์ กราฟิก และมัลติมีเดีย นักบริหาร และจัดการฐานข้อมูล นักออกแบบเว็บไซต์ นักออกแบบกราฟิก นักออกแบบศิลปะคอมพิวเตอร์ นักออกแบบแอนิเมชัน นักพัฒนาเว็บไซต์ คณะศึกษาศาสตร์ อาจารย์ ผู้บริหารสถานศึกษา มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยี eastern วิทยาลัยอาชีวศึกษาโปลีเทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และวิทยาลัยอาชีวศึกษาโปลีเทคอำนาจเจริญ สถาบันการศึกษาชั้นนำในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ที่พร้อมจะมอบประสบการณ์ใหม่ของโลกแห่งการศึกษาที่ทันสมัย ให้แก่คุณมากกว่า ซึ่งจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต และประกอบอาชีพได้อย่างที่คุณต้องการ